สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับเจ้า F1 ครับ มาดูปัญหาของเจ้า F1 ตอนนี้ครับ ช่างยาวเรียกเข้ามาปรึกษาเรื่องจะขยับดัมถอยหลัง เพราะว่า ช่างบอกว่ามันติดนะครับ นี่ ตัวนี้นะครับที่เป็นปัญหา ทำให้เกียร์ขึ้นไม่ได้นะครับชนกับอกไก่ นะครับคานที่อยู่ด้านข้างนี่ครับตัวนี้ครับ ก็ต้องขยับถอยหลังแล้วก็เอาดัมเนี่ยถอยหลังกลับไปด้วย ผมเลยปรึกษากับช่างนะครับว่าถ้าเราถอยหลังประมาณ20เซนเนี่ย มันจะได้ไหม นะครับ เครื่องเนี่ยไม่สามารถเอาลงต่ำกว่านี้ได้แล้วนะครับเพราะว่าเจาะ ถือว่าต่ำแล้ว รูแท่นเครื่องนะครับนี่ตัวอุ้มเกียร์ก็ ถือว่าต่ำพอดีแล้วครับจังหวะวางเครื่องเนี่ยพอดีแล้ว นะครับผม ถือว่าช่างนี้เขาวางได้สวยหน้าเชิดนิดนึงท้ายต่ำนิดๆนะครับผม นะ เรื่องหม้อนงหม้อน้ำผมก็จะเอาเป็นหม้อน้ำที่มากับเครื่องสี่สูบของมันเร็วตัวเก่า ก็ว่าจะดีดหัวขึ้นแต่เผอิญมาติดน็อตนะครับนี่น็อตตัวปลูกพวงมาลัยเจาะไม่ได้แล้ว ว่าจะดีดขึ้นก็หมดสิทธิ์ครับ แต่จังหวะ ที่วางหัวรถลงพอดีพอดีครับไม่ติดอะไรเลยนะครับ สังเกตดูไหมคานหัวกับท่อไอดีเนี่ยเห็นไหม พอดีเลย ไม่ติดครับ ถือว่าพอดี นะแต่ดีดหัวขึ้นก็ไม่ได้ครับ เพราะรุ่นนี้เจาะน็อตทะลุแชสซีนะครับ ก็กลายเป็นว่า ได้ประมาณนี้ ก็ขอขอบคุณช่างยาวนะครับที่ วางเครื่องให้สวยๆไอ้เรื่องติดเกียร์เนี่ยมันติดแน่นอนเพราะว่าเครื่องเดิมของเขานะครับเป็นเครื่อง4สูบเขามันเร็วนะ เดี๋ยวเรามาดูว่าถ้าเราขยับดัมเนี่ย นะครับมันจะ ต้องขยับตัวไหนบ้างแต่ดูทรงนะครับ ทรงของดัมเนี่ยมันจะ ไปข้างหน้าเยอะ นี่ครับถ้าขยับดัมก็หนึ่งตัวนะครับ ถ้าเกิดเราเลื่อนถอยหลังไอ้นี่มันเป็นน็อตเห็นสังเกตไหมมันเป็นน็อตไม่ได้เชื่อมนะครับก็ถอย เขาถือว่าเขาทำมาดีครับ3 เมตรทำมาดีมากครับ สมมติว่าถอยปุ๊บก็ถอยไปด้วย ทีนี้ก็จะเอาหม้อน้ำ กลับนะครับ ตัวที่ ติดอยู่กับรถเป็นหม้อน้ำ 6HE นะตัวนี้เอากลับบ้านไปด้วย ส่วนตัวที่มากับรถก็เดี๋ยวให้ช่างเขายกขึ้น นะครับมันก็จะพอดีเพราะว่ามันมีอุ้มลม ตัวนี้มันไม่มีครับ 6HE ตัวนี้ไม่มี ต้องมาเสียเวลาแปลงครับ นี่ครับให้เด็กเอากลับบ้านไปด้วยครับ จะ สังเกตนะครับว่า เครื่องเนี่ยจะนอนระนาบพอดีพอดีเลย หน้าเชิดนิดนึงครับ ขนาดเอาท้ายลงขนาดนี้มันยังไม่พ้นนะครับมันยังติด นะ เนี่ยมันติดเนี่ยระยะ ตรงฝา เซฟเลยครับติดตรงนี้นะครับ ถ้าไม่เอาออกก็คือวางไม่ได้ครับ นี่ติดไปหมดเลย ต้อง เอาออกนะครับ ติดหมดเลย ก็ ช่างยาวเขาก็รอผม มาดูแล้วก็ วิเคราะห์ช่วยกันว่าเราจะขยับดั้มกับถอยหลังหรือว่า เราจะผ่าอกไก่นี่ออกผมก็เลยคิดว่า มันน่าจะขยับถอยหลังสักนิดนึงเพราะว่ารถมันหย่อนไปข้างหน้านะครับ นี่ขยับก็มีแค่นี้สแลก นี่ตัวที่สองนะครับ มีอยู่ประมาณ5จุดอ่ะ นี่ตัวที่3นะครับขยับน็อต ตัวที่4นะครับ ตัวนี้ แล้วก็ตัวที่นี่ครับตัวที่5ครับ นี่มีแค่นี้ครับ ทีนี้เราก็จะเลื่อนถอยหลังมาปุ๊บเราก็ต่อเชสซีด้านหลัง นะครับเลื่อนมา20เซนแล้วก็ต่อออกมา20เซนครับ ต่อยื่นออกมา ให้มันรับเวลายกดั้มขึ้นรับกันหงายนะครับผม แล้วก็ ตกแต่งที่ใส่ป้ายทะเบียนสักหน่อยนะครับ เวลายกดั้มให้มันรับพอดีก็ต่อมา
มันจะต้องโตตัวนี้ให้มันอยู่ประมาณนี้
โอเค
แต่ตัวนี้คือกลัวมันขึ้นอยู่ตรงนี้พอดีเลย
ครับ
เราก็ต่อแค่ตัวรับให้มันรับ
ครับผม โอเคครับก็ตกลงว่าจะย้ายนะครับ ย้ายถอยหลังทรงก็มันจะได้พอดี ทรงก็จะได้พอดีครับที่จริงผมดูว่าท้ายมันสั้นอยู่นะ นี่ ที่จริงผมก็ดูว่าท้ายมันสั้นอยู่นิดนึง ลักษณะเหมือน มันจะหนักไปข้างหน้า น้ำหนักมันจะทิ้งไปหน้า ถ้าเรา หย่อนมาอีก20เซนก็จะอยู่ประมาณนี้ หย่อนมา20เซน ก็ดี โอเค โอ้ช่างยาวนี่วางเครื่องได้เร็วนะสวยอยู่วางได้สวยด้วยนี่ยังคานอุ้มเกียร์อุ้มเขาเรียกว่าหัวหมูตัวเนี้ยก็แปลงใส่ใหม่นะครับปกติมันไม่มี ก็เจาะน็อตใส่ใหม่ เจาะอุ้มใส่นี่ ที่ต้องตัดเสียงมาพากย์ก็เป็นเพลงครับติดลิขสิทธิ์ครับผม เพลงแกมมี่ด้วย นะครับ นี่ดูแป๊บนะครับที่ น่าจะ ติดเชสซีแต่ไม่ติดนะนิดเดียว คือผมถามช่างแล้วนะครับว่าทำไมเครื่องมันถึง แน่นขนาดนี้เขาบอกว่า ความหนาของเชสซีรถคันนี้มันหนาเกินรถปกติหนาประมาณนิ้วหนึ่งอ่ะ เนี่ยพวกปรุงพวกแป๊บมันก็เลยยัดเข้าไปแน่นนะครับเดี๋ยวก็เวลาสตาร์ทเครื่องจริงๆก็ต้องย้ายออกครับ อย่างตัวปั๊มดัมนะครับก็ต้องย้ายมาอยู่ฝั่งนี้นะครับเพราะว่า เกียร์ของรุ่นเนี้ย เขาเรียกว่ามันจะอยู่ฝั่งด้านซ้ายเนาะ ถ้าหันหน้าไปกับรถจะอยู่ด้านซ้ายนะครับ พอเครื่องตัวเก่าเนี่ยมันจะอยู่ด้านขวาเพราะมันเป็นเครื่องจีนเป็นเครื่องอินเดียนะครับ ก็จะย้ายมานะนี่ก็มีเพลาปั่นเอามาให้ช่างด้วยนะครับก็ที่จริงมันก็มีครบไปแหละ นะ ขายแค่เครื่องเกียร์ไปนะครับไอตัว หม้อลมเบรกหลังก็เอามาให้ช่างยาวใส่ให้นะครับ นี่อย่างช่องนี้ก็ ใส่หม้อน้ำเข้าไปปกติมันจะมีอินเตอร์ด้วยนะมันจะเป็นอินเตอร์ นะครับ สายคอมแอร์ติดมากับเครื่องทีเนี้ยอีกอย่างหนึ่งก็คือ คอมแอร์ของอันเก่าอ่ะจะอยู่ฝั่งขวาทีนี้ เนี่ย มันจะอยู่ฝั่งขวาเครื่องนั้นอ่ะจะอยู่ฝั่งขวาแต่เครื่องนี้ดันมาอยู่ฝั่งซ้ายแต่ข้อดีของมันก็มีนะครับ มันก็มีในความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีเพราะว่าไอ้แป๊บที่เป็นแป๊บมิเนียมเดินไปทางนั้นน่ะ ก่อนจะถึงแป๊บตัวเนี้ยมันเป็นสายอัดนะครับเป็นสายอ่อน นะ มันเป็นสายอ่อนนะครับ นี่เห็นไหมคอมห้อยอยู่ คอมเก่าก็ไม่ได้เอาออกนะ นี่ครับเป็นสายอ่อนครับมันก็พอจะเลี้ยวมาได้ครับเลี้ยวมาทางนี้เชื่อมเข้าตรงนี้ได้เลย ก็จะเป็นสิ่งที่ทำได้ง่ายทีนี้ ไม่ทำยาก ถ้าไม่ใช่สายอ่อนโหต้องไปดัดแป๊บใหม่ ต้องไปอัดสายใหม่ อาจจะเสียตังค์เยอะนะครับ พอดีเลย เป็นสายอ่อนนะนี่ก็เป็นชุดสายไฟ เนี่ยสังเกตดูไหมเครื่องมันกับปั๊มกับแชสซีมันจะอยู่ใกล้ๆกันนะครับ อันนี้สายคันเร่งช่างยาวก็เอาใส่ไว้ละ ติดตั้งสายคันเร่ง เอาไว้ ถือว่าวางเครื่องได้สวยครับ ตำแหน่ง อยู่ เหมือนรถปกตินะปกติเนี่ยถ้าเกิดเป็น เขาเรียกว่าเอาหัวมาครอบอะหัวแคปมาครอบก็จะพอดีเลยนะครับตัวนี้ แต่ผมว่าหัวตัวนี้มันคลาสสิกดีผมก็เลย ไม่เปลี่ยนเอาหัวตัวนี้แหละ ที่แรกว่าจะหาซื้อหัวแคปมาใส่ นะครับผมว่าหัวตัวนี้ก็สวยอยู่คอนโซลภายในก็ยังดีอยู่ นี่ครับเรียกช่างมาถามครับผม เปลี่ยนสักหน่อยใช่ไหม
ไม่ครับถ้ามันแคบมันใส่เครื่องพวกนี้ไม่ได้เลย
อ๋อ
ครับ ถ้ามันแคบปุ๊บมันแคบอย่างนี้ปุ๊บมันก็ถ่าง
ไม่ถ้าเป็นฟูโซ่หัวปลาดุกที่เชสซีฟูโซ่วางเครื่องมามันอยู่แบบนี้ไหม
ถ้าว่าคานแคบ
ใกล้ๆกันอย่างนี้
ครับมันอยู่ประมาณนี้เลยครับ
อ๋อ
ถ้าว่าเป็นหัวคานแคบมาน่ะ มันจะ
วางไม่ได้เลย
วางเครื่องไม่ได้ต้องถ่างอย่างนี้
เนี่ยผมสังเกตดู <laughs> นี่มันอยู่ใกล้กัน
ไม่ครับพวกนี้มันอยู่อย่างนี้
อยู่อย่างนี้ป่ะ
ครับแต่ว่าตัวนี้มันจะพวกหกล้อมันปีกมันจะเล็ก
อ๋อนี่มันปีกมันหนา
ปีกตัวนี้มันจะเล็กปีกมันใหญ่
เชสซีมันใหญ่เอาง่ายๆถ้าเป็นไอ้นี่มันจะอยู่ประมาณนี้
ครับเป็นปีกมันใหญ่ แต่มันเล็กไงมันหกล้อเนาะ
อ๋อ
มันก็ประมาณนี้ ตัวนี้มันจะใหญ่
เชสซีมันใหญ่ดีแล้วแหละใหญ่หนาดีแล้ว ก็ ถือว่าวางเครื่องได้สวยครับสวยงาม เอาหม้อน้ำวางลงไปปุ๊บหม้อน้ำตัวนี้ก็มีอุ้มลมในตัวนะครับ นี่มีอุ้มลมในตัวแล้วก็จะให้ยึดไอ้นี้ใส่เลย เอามาใส่ในนี้เลยอุ้มลมก็จะมามัดอยู่ในนี้นะครับ ขายึดตัวนี้ก็จะอยู่เหมือนเดิม แต่เราจะเอาอุ้มลมตัวนี้ ที่มันมีขายึดเนี่ยเอาเหล็กนี้ออกแล้วก็เอาอุ้มลมตัวนี้ใส่แทนครับ โอเคพอดีเลย นะ ขยับดั้มถอยหลัง เดี๋ยวจะลงหัวให้ดูทรง เดี๋ยวลงหัวให้ดูทรงนะครับ มันจะห่างๆจักหน่อยนะครับเหมือนรถป้ายแดงนะ ป้ายแดงเขาก็ห่างแบบนี้แหละ นี่ครับ เครื่องก็จะล้นออกมาอย่างนี้เลยครับ นี่มหากาพย์เลย มันเป็นหัวตอนเดียวเนาะปกติถ้าเป็นหัวแคบมันก็จะครอบพอดีหัวแคบมันก็ ครอบพอดี นะครับ เอาไปชิดข้างหน้าไม่ได้นะครับชิดข้างหน้าไม่ได้แล้วเพราะว่าตำแหน่งมันอยู่แค่นี้เพราะว่าเครื่องเดิมเนี่ยมันจะเป็นหม้อน้ำอินเตอร์ไงมันจะมีช่อง ระหว่างใส่อินเตอร์ข้างหน้านะครับนี่ ของเดิมของเขานะครับมันจะไปหน้าเลยก็ไม่ได้ หม้อน้ำมันจะติดนะครับติดข้างบน ต้องให้จังหวะหม้อน้ำด้วยครับ ไปหน้าเลยก็ไม่ได้ อยู่ตำแหน่งนี้พอดีนะครับ โอ้ อยู่ทรงนี้แล้วสวยนะเนี่ยแล้วก็ขยับดั้มถอยหลังไป20 เซน20 เซนแล้วก็ทำขานี้ออกมา นี่ครับ ขาบันไดออกมา ก็จะดูหล่อครับ ทรงได้นะ ก็จะเป็นทรงประมาณนี้แหละนะครับ ทีแรกว่าจะดีดหัวขึ้นไปมาก็ไม่ดีดดีกว่า หัวมันสูงอยู่แล้วแหละนี่สังเกตดู มันสูงอยู่แล้ว เดี๋ยวสายไฟเราน่าจะได้ทำใหม่เพราะว่าหัวนี้มันเป็นคอมมันเร็ว จะได้ ตัดสายไฟออกเยอะพอสมควรนะ สายไฟมันเยอะเกิน โอ้รถคันนี้ทำแล้วน่าจะเท่มากอะ พอทำเสร็จปุ๊บทรงก็น่าจะ ถึกมากครับ นะครับ ตรงระแนงนะครับ พวกระแนงเนี่ยผมจะให้ช่างเนี่ย ตัดออก นะครับ แล้วก็ทำเป็นซอง ทำเหมือนรถที่เราแบบยกระแนงออกได้ครับ เพราะว่าอันนี้มันเป็นเชื่อมติดเลยนะครับ ระแนงตัวนี้ ก็จะให้ช่างตกแต่งฝาท้ายไอตัวข้างล่างอ่ะบุบมากเลย เขาน่าจะใช้รถแบคโฮยกมานะเนี่ย เวลาติดลมเขาแบคโฮยกท้ายเลย นะครับ นี่จะย้ายปากนกแก้วมาไว้ด้านข้าง แล้วก็ทำฝาท้ายเป็นแบบ ทรงปัจจุบันนะครับ อาจจะใช้เสาตัวเดิมก็ได้นะ ไม่รู้ว่าช่างยาว จะทำใหม่หรือว่าใช้เสาตัวเดิมผมก็ไม่มั่นใจ แต่ดูเหมือนเสาตัวเนี้ยมันข้างบนอ่ะ หูบนนะครับ มันจะบางไปสักนิดนึง กลัวว่ามันจะไม่แข็งแรงนะ มาดูหูข้างบน นะครับ มันบาง เวลาดีดท้ายนี่กลัวมันฉีกนะครับนี่ ผมก็ว่าจะให้ช่างยาวนี่พิจารณาใส่ประกับเป็นประกับดำมาเลยเหมือนปกติเขาอะทำใหม่เลย นะครับ เนี่ยเสาที่มันบุบมันบุ่ม มัน บุบเข้าไปก็ จะให้ช่างยาวพิจารณาดูว่าจะเอาออกได้ไหม นะทำเท่าที่ทำได้ครับ พวกบางโคนก็เปลี่ยนเป็นเลสครับ นี่อันนี้ฝั่งถังน้ำมัน ท่อไอเสียอย่างเงี้ยเอาออกทำใหม่เดินใหม่เพราะมันเป็นท่อไอเสียเขามันเร็ว นะครับ เอาออกให้หมดนะ นี่ นะครับ ชุดกรองอากาศก็จะอยู่ฝั่งนี้ครับ ท่อไอเสียเดินใหม่หมดนะครับ เนี่ยกรองอากาศสังเกตดูท่อไอดีมันจะมาทางนี้ เป็นกรองอากาศแล้วก็เป็นตัวดูดอากาศอยู่ฝั่งนี้พอดีพอดี